เฮ้คุณ คุณ ค่ารถผมเล่า ไปยิงได้ไงค่ารถผมอ่ะ ฮีโร่เฮ้ย
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
กูจะฆ่าคนที่ฆ่ากู
นี่นายจะเอาร่างมีนี่ไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้นะ
กูไม่สน กูจะแก้แค้นคนที่มันฆ่ากู
เออคุณครับคุณครับ คือขอโทษนะครับ คืออีกชั่วโมงร้านเราถึงจะเปิดนะครับ ยังไงเชิญรอด้านนอกก่อนนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ผมสั่งอะไรดื่มก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้งั้นเชิญด้านในเลยนะครับ
มิดี้ มิดี้คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า มิดี้ มิดี้คุณอยู่ไหนอะ มิดี้
มองอะไร
เอ้า ก็ผมนั่งตรงกับคุณ คุณไม่ให้ผมมองคุณแล้วคุณจะให้ผมมองใคร
ชอบเขาดิ
ขอไปอึก่อนนะ
นั่งด้วยได้ไหมครับ
ตรงนี้นั่งไม่ได้ค่ะ
ก็นั่งได้นี่ครับ เก้าอี้ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
แฟนฉันไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็กำลังมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพวกเรานั่งเป็นเพื่อนนะครับ
รังเกียจเหรอครับ
เปล่า ขยะแขยง
แน่ แค่มาชวนคุยเฉยๆเนี่ยพูดจาดีๆไม่ได้เหรอครับ
ขอโทษนะคะ ช่วยไปไกลๆหน่อยได้ไหมคะ รำคาญ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
มีเรื่องอะไรวะ
ก็ไอเนี่ยมันมาหาเรื่องกู แล้วพวกมึงมายุ่งกับแฟนกูทำไม
ทำไมอะครับ เพื่อนผมเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้มั้งไม่ได้เป็นแฟนคุณ
ก็ตอนนี้รู้แล้วไง ก็เลิกยุ่งได้แล้ว
งั้นผมก็ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยแล้วกันนะ
คุณอยู่ที่ไหนอะมิดี้
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้